สวัสดีครับวันนี้เราจะมาถ่ายวิดีโอ รายงานความคืบหน้าของงานเรานะครับ เมื่อเราได้ทำการรันแอปพลิเคชันแล้ว รูปร่างหน้าตาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยหน้าที่ หนึ่ง ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือ หน้าที่ สอง ให้ใส่รหัสยืนยันหลังจากที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้ว หน้าที่ สาม เมื่อได้กรอกรหัสถูกต้องก็ให้ทำการหยอดขวด และก็จะแสดงจำนวนขวดบวกด้วยแต้มนะฮะ เมื่อกดปุ่มยืนยันนี้ก็จะทำการพิมพ์สลิปออกมานั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาหน้า mem นี้ หน้า mem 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 ในที่นี้คือเป็น member นะครับ ในกรณีที่ สมาชิกเป็นสมาชิกอยู่แล้ว ครั้งแรกที่กรอกเบอร์โทรศัพท์มานั้นก็จะถามว่า ต้องการนำคะแนนไปใช้ไหม ถ้านำถ้านำคะแนนไปใช้นะครับ ก็จะมี คะแนนกับมีหมายเลข ไอ ดี ตรงนี้เป็นหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็ช่องที่สองนี้จะเป็นจำนวน point นะครับ ถ้าคุณต้องการนำ point ไปใช้ คุณก็กด กดนำคะแนนไปใช้นะครับ use point สลิปก็จะพิมพ์ออกมา แต่ถ้าเกิดคุณต้องการจะขายขวด คุณก็จะทำการกลับมาหยอดขวดและสะสมแต้มไปนั่นเอง ต่อมาหน้า S นี่คืออะไร S นี่คือ setting SIM นั่นก็คือเป็นการ config module SIM ของเรานะครับ ว่าเป็น microcontroller ที่ติดต่อผ่าน SIM เพื่อทำการส่ง เอส เอ็ม เอส ให้เรานะครับ ในที่นี้กด เป็น คอม ห้าสิบเจ็ด นะครับ ที่ทำการติดต่ออยู่ตอนนี้ อันนี้อันนี้จะเป็นหน้า config นะครับ กดปุ่ม connect กดถ้า connect เสร็จแล้วให้เราให้ลองทดสอบอด้วย command ครับ อ่าถ้าเราพิมพ์ เอ ที ไป ถ้าบอร์ดพร้อมจะตอบว่าโอเคนะครับอ่าเราสามารถกดเคลียร์ได้ อ่าเราถามว่าเครือข่ายอะไรอ่าเขาจะตอบให้เราได้ประมาณนี้นะครับ การทดสอบ เอ ที เอ ที อ่า อันนี้ก็จะเป็นการจำลองสอน เอส นะครับ อันนี้จะเป็นทำการส่อง ทำการโทรนะครับ ทดสอบโทรแล้วก็กดวางสาย ต่อมามาในหน้าของปรินเตอร์กัน ปรินเตอร์จะเป็น คอม เจ็ดสิบเก้า ครับ ถ้าเกิดว่ามีการใช้ใช้เลือกพอร์ตที่ไม่ถูกต้องหรือเลือกพอร์ตซ้ำกันนะครับ จะมีการแจ้งเตือนนะครับนะ ให้เลือกพอร์ตได้พอร์ตให้ถูกต้องและ baud rate ให้ถูกต้องนะครับ Connect เมื่อ Connect เสร็จแล้วให้ทำการ test นะครับ test feed กระดาษดูนะครับอาจะมีเสียง feed กระดาษเห็นไหมครับ อ่านี่จะมีเสียง feed กระดาษนะครับ โอเค ก่อนอื่นก่อนที่เราจะใช้งานโปรแกรมนะครับ ผู้แอดมินต้องตั้งค่า COM port พวกนี้ให้มันก่อนนะครับ ต้องทำการตั้งค่า COM port baud rate และ connect บอร์ดให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อทำการใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้ แต่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเชิงลึกนิดนึงนะครับต่อมามาทำการทดสอบการใช้งานกันเลยดีกว่าครับ อันนี้อธิบายแค่คร่าวๆครับ อ่ะอันนี้จะเป็นหน้าแรกที่ผู้ใช้หรือลูกค้าได้พบกับหน้านี้นะครับ ให้เราทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์หรือทำการจิ้ม ไปที่หน้าจอทัชสกรีนหรือกดปุ่มดังต่อไปนี้ครับ ศูนย์แปดสอง อันนี้คือเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับอของผู้ใช้หรือลูกค้า ถ้าลูกค้าพิมพ์ผิดหรือเขียนเบอร์ผิดสามารถแก้ไขได้ครับ กดแก้ไขปุ๊บก็กดใหม่ได้ครับ ฟึบจากนั้นกดโอเค พอกดโอเคแล้วในขณะนี้นะครับ ระบบจะทำการ random หมายเลข เอส เอ็ม เอส ให้เรานะครับ ว่าโค้ดคือโค้ดอะไรอ่าในที่นี้นะผมให้ระบบทำการ random เป็น สี่สิบสอง ขึ้นมานะครับ อ่าก็จะกดถ้าเรากดรหัสผิดนะครับ เราก็ไม่สามารถจะไปหมายไปไปยังหน้าอื่นได้นะครับ หรือถ้าใครที่ไม่ได้รับรหัส ก็กลับไปหน้าแรกได้ครับให้กดยืนยันมาใหม่ใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่าเพื่อให้ระบบส่ง เอส เอ็ม เอส ไปให้นะครับ อ่า ถ้าเรากรอกรหัสผิดเราก็สามารถแก้ไขได้เช่นกันครับ แก้ไขอ่าแล้วก็พิมพ์เป็น สี่สิบสอง ตามที่ระบบอ่า random ขึ้นมาหรือตามที่ เอส เอ็ม เอส ส่งไปให้คุณนั่นเอง จากนั้นก็กดโอเคครับ ฟึบ อ่าจากนั้นก็กดโอเคแล้วอ่าก็จะมีจำนวนขวดบอกเรานะครับอ่า อ่าในที่นี้ เดี๋ยวผมจะทำการ เอามือผ่านเซ็นเซอร์นะครับ ตอนนี้ผมมีเซ็นเซอร์แต่ไม่ได้ถ่ายตัวเซ็นเซอร์ไว้นะครับ อ่านี่นะครับ ผมก็จะเอามือผ่านหน้าสัมผัสเซ็นเซอร์นะครับ จำนวนขวดจำนวนแต้มก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประมาณนี้อ่า ครับ จากนั้นเมื่อคุณหยอดขวดครบแล้ว อันนี้อันนี้จะเป็นส่วนของฝั่ง mechanic นะครับเขาจะมีขั้นตอนอีก ยิบย่อยอีกมากมายเลย ในการจะทำทำลายขวดนะครับและทีนี้คือสมมุติว่า เราขายขวดเสร็จแล้วนะครับเส้นเสร็จสิ้นกระบวนการที่คุณขายขวดแล้ว คุณก็กดยืนยัน ฟึบพอกดยืนยันปั๊บสลิปจะปริ้นแต้มให้คุณเลยนะครับปริ้นแต้มออกมาให้คุณทราบเลย อ่าสังเกตฟังเสียงเครื่องปริ้นครับกด ปึ๊บอ่านี่ก็จะปริ้นมาให้คุณ และทุกอย่างก็จะกลับมาหน้าเดิมเพื่อทำการ เพื่อจะทำการอ่า รอรับคนถัดไปนะครับ อ่าในส่วนนี้จะเป็นการคนใช้แค่ครั้งแรกนะครับ ก็คือว่ายังยังไม่มีอ่า ไม่มีการเช็คว่าเป็นสมาชิกหรือยัง เพราะว่าตอนนี้เรากำลังทำการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูความคืบหน้าของงานนะครับ ว่าตอนนี้เราทำการเชื่อมต่อฐานข้อมูลได้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เอามา mix กับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับอ่า ก็ ไปดูตัวที่เป็นฐานข้อมูลกันนะครับ ตัวฐานข้อมูลของเราก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ฟึบ อันนี้เป็นตรวจสอบสมาชิกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไป mix กันนะครับเป็นการตรวจเช็ค อ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูฐานข้อมูลของเรานะครับ ฐานข้อมูล อ่า นี่คือฐานข้อมูลของเรานะครับ ฟึบ อ่าประมาณนี้ อ่าให้ดูทางฝั่งขวาก่อนนะครับ ฝั่งขวาจะ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหมครับ แต่ว่าศูนย์ตัวแรกมันไม่แสดงนะครับ มันมันไม่มันไม่แสดงฐานข้อมูลเป็นปกติของมันอยู่แล้ว ไอตัวที่สองนี่คือ point ที่เราเก็บไว้นะครับ ถ้าคุณเป็นสมาชิกอยู่แล้วอ่าผมใส่เบอร์โทรศัพท์ของผมลงไป ถ้าผมเป็นสมาชิกอยู่แล้ว กดล็อกอินปั๊บ มันก็จะบอกเลยว่า password ของคุณถูกต้อง อ่า ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่า หมายเลขนี้ไม่ตรงกับในฐานข้อมูลนะครับยังยังไม่มีการ add เข้ามาหรือยังไม่เคยใช้บริการ ก็จะบอกว่า not correct อ่า not correct นะครับ ก็คือจะก็คือว่าถ้าเกิดรหัสผ่านแสดงว่าเป็นรหัสเป็นสมาชิกอยู่แล้ว พอเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ก็จะเด้งเข้าหน้านี้ทันที อ่าเดี๋ยวเราจะมา mix กันนะครับ ก็จะเด้งเข้าหน้านี้ทันที ทีนี้ถ้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็จะแสดงแต้มให้ให้ให้รู้เลยนะครับว่า แต้มเนี่ยของของของสมาชิก คนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วที่ที่ใช้งานณตอนนี้ว่าเท่าไหร่สมมติว่าเป็นผมใช่ไหมครับอ่าผมก็จะมี ยี่สิบ แต้มอ่ะยี่สิบ แต้มก็จะแสดงตรงนี้เลย ยี่สิบ แต้ม แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ผมโชว์ให้ดู จากนั้นก็กดนำถ้าเกิดเราอยากจะเอาแต้มไปใช้งานแล้วกดปื๊บ print slip ออกมาแต่ถ้าเราอยากอยากจะขายขวดต่อก็ได้ครับ เราก็มาขายขวดต่ออ่าก็จะสะสมแต้มไปเรื่อยๆ ประมาณนั้นนะครับ อืม หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ แต่ถ้ารหัสผิด นะครับ แต่ถ้ารหัสผิดก็เราก็จะให้ทำการ add เบอร์โทรศัพท์เข้ามาในนี้ ก็จะเสมือนว่าเป็นการ add ฐานข้อมูล นะครับ สมมุติเป็น ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า แปด อะไรประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ค่าเริ่มต้น อ่าจากอันนี้ก็คือถ้าถ้าเกิดตรวจสอบแล้วว่าไม่สมาชิกยังยังไม่ยังไม่เคยใช้บริการนะครับอ่าก็จะ add เข้าไปอ่าแต่แต่ในการ add วิธีนี้ก็คือจะทำการ add ผ่านแอปพลิเคชันตัวตัวนี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้มา mix กันครับ ตอนนี้เราทำงานแยกกันอยู่เพื่อทดสอบฐานข้อมูลต่างหากครับกับแอปพลิเคชัน ตอนนี้เราตอนนี้เราทำการทดสอบเป็นเป็นสาม สามส่วนหลักๆนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือส่วน mechanic ส่วนที่สองคือแอปพลิเคชันที่ใช้งานตัวนี้ ส่วนที่สามคือฐานข้อมูลนะครับ อ่าตอนนี้ก็คือแบ่งเป็นสามส่วนใหญ่ๆนะครับ ทีนี้ในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้ก็จะลงลึกไปอีกนะครับว่าติดต่อกับฮาร์ดแวร์อะไรบ้าง ในส่วนแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับยังยังยังไม่รวมกับส่วน mechanic นะครับที่เป็นตัวเครื่องทำลายทำลายขวด ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง โมดูลโมดูลซิมนะครับที่ใช้ในการส่ง เอส เอ็ม เอส สอง โมดูลเครื่องปริ้นนะฮะและ สาม โมดูลที่คอยรับค่าจากเครื่อง mechanic ว่า ทำลายขวดเสร็จหรือยังอะไรประมาณนี้นะฮะสามส่วนนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ที่ติดต่อฮาร์ดแวร์ที่ยังไม่รวม mechanic นะครับอ่าซึ่งซึ่งเบื้องต้นแล้ว ขอบเขตของงานนี้ก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนและเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งต้องทำให้เราต้องแบ่งงานเป็นเป็นเป็นส่วนๆเพื่อจะพัฒนาทีละส่วนนะครับ จึงทำให้เกิดความล่าช้านั่นเอง โอเค สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับ